Hardware Wallet ก็ตามชื่อเลยคือเป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เป็นชิ้นที่จับต้องได้เลย Hardware Wallet จะแตกต่างจาก Software Wallet ตรงที่ว่าแทนที่เราจะเก็บ Seed หรือ Private Key ของเราเอาไว้ในคอมพิวเตอร์หรือเอาไว้ในอุปกรณ์มือถือต่างๆ Seed และ Private Key ของเราเนี่ยจะถูกเก็บอยู่บนอุปกรณ์แยกซึ่งไม่ได้ต่อคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นการเซ็นอนุมัติเงินต่างๆเนี่ยจะทำในสภาพแวดล้อมที่ไม่สามารถถูกแฮ็กได้ บนอุปกรณ์ที่ไม่ได้ต่อคอมพิวเตอร์ หรือถ้าต่อก็ต่อในลักษณะที่ส่งข้อมูลกันเฉพาะเท่าที่จำเป็นเท่านั้นทำให้ wallet ของเราที่เราใช้งานปลอดภัยจากการถูกแฮ็กผ่านระบบอินเทอร์เน็ตหรือผ่านระบบคอมพิวเตอร์ได้นั่นเอง Hardware Wallet เนี่ยจะเป็น wallet ประเภทที่ผมแนะนำให้สำหรับมือใหม่หลายๆคน เพราะว่ามันปลอดภัยจากการถูกแฮ็กแต่สำหรับคนที่ใช้ Bitcoin ไปนานๆอาจจะมีความเสี่ยงอื่นที่เขาอยากจะป้องกันมากกว่า เช่นความเสี่ยงทางด้านความปลอดภัยในแง่ของของความเป็นส่วนตัวนะฮะ ก็จะมี wallet ประเภทที่เน้นความเป็นส่วนตัว เช่นพวกแอป wallet อย่าง Wasabi อย่าง Samurai Wallet ที่ทำให้เราสามารถทำ CoinJoin ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคขั้นสูงในการสร้างความเป็นส่วนตัวสำหรับธุรกรรม Bitcoin